คนที่คุณแอบชอบเขาแอบชอบคุณอยู่เหมือนกันหรือเปล่าก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะทาโร่ด้วยนะคะสับสดๆกันนะนี่เป็นการแรนดอมนะใครคิดว่าใช่อยู่ฟังด้วยกันใครคิดว่าใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์และทักมาจองคิวกันก่อนนะอ่ะขอดูพลังงานหน่อยคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้พลังงานของคุณกับเขาเป็นยังไงกันบ้างนะ โอ้โห ต้องบอกเลยพลังงานมาโดดเด่นมากๆเหลือเกินมันเหมือนกับว่าคุณไม่ได้คิดไปเองคนเดียวนะเออมันเหมือนกับว่าความรู้สึกดีๆที่คุณมีให้เขาที่คุณแอบชอบเขาแอบรักเขาแอบรู้สึกดีๆกับเขาเนี่ยตัวเขาเองนะก็มีความรู้สึกดีๆกับคุณเหมือนกันนะฝันถึงงานแต่งงานของเราประมาณนั้นเลยนะเออมันเหมือนกับว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเนี่ยก็เป็นความรู้สึกดีๆเหมือนกันนะ รู้สึกว่าฝันไปถึงอนาคตร่วมกันเหมือนกันนะน่าจะเป็นไปได้ว่าเขาน่าจะแอบชื่นแอบชอบแอบชมแอบรู้สึกดีๆกับคุณอยู่เหมือนกันนะเออเป็นไปได้ว่าเขาน่าจะรู้สึกดีๆกับคุณเหมือนกันอ่ะขอพลังงานเพิ่มหน่อยนะขอพลังงานเพิ่มหน่อยว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณอีกนะคะโอ้โห ต้องบอกเลยว่าเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์มากๆนะและเขาเองก็สับสนเหมือนกันนะคือไม่ใช่แค่คุณหรอกว่าที่สงสัยว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณตัวเขาเองก็สงสัยว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขามันเหมือนกับว่าคุณมีทีท่าหรือว่ามีท่าทีที่เหมือนจะชอบเขาเหมือนกันเขาเองนะเขาเองเนี่ย ก็ก็ก็ยังสับสนอยู่นะความรู้สึกของเขามันก็รู้สึกดีๆกับคุณเหมือนกันนะเออแต่ด้วยท่าทีของคุณเนี่ยมันมันเหมือนจะชอบแต่บางครั้งบางทีคุณก็ดูเหมือนมีความลึกลับซับซ้อนนะมันก็เลยทำให้เขาสับสนนะคะแต่ความรู้สึกของเขาตอนนี้ที่มีต่อคุณคือมันเป็นความรู้สึกที่แบบว่า ต้องเรียกได้ว่าเป็นความรู้สึกดีๆมากๆนะรู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์เป็นผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์มากๆนะมีความน่าค้นหาเออน่าค้นหานะคะอะไรอีกขออีกหนึ่งใบแล้วกันนะความรู้สึกของโอ้โห เออนะรู้สึกถึงความแบบเป็นครอบครัวจริงๆอะนะรู้สึกถึงความเป็นครอบครัวเป็นความรักเป็นความรู้สึกอบอุ่นใจถ้าถามว่าเขาชอบคุณไหมคือเขาชอบคุณแหละนะคะชอบคุณแน่ๆนะมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณแน่ๆนะคะแล้วก็ ดูใฝ่ฝันนะเนาะดูใฝ่ฝันดูมีความหวังดูมีพลังงานดีๆที่เรียกได้ว่าเป็นความรู้สึกดีๆที่มอบให้กับคุณเลยนะรอแค่จังหวะโอกาสที่เหมาะสมรอแค่เขามั่นใจอะไม่แน่เขาอาจจะไปลุยก่อนก่อนคุณด้วยซ้ำนะมีโอกาสอยู่เหมือนกันคือดูจากพลังงานค่อนข้างที่จะเป็นพลังงานทิศทางที่ดีมากๆมีความรู้สึกดีๆมากๆนะถ้าถามว่าเขาชอบคุณหรือเปล่าต้องบอกเลยชอบมากๆเลยชอบมากๆเลยด้วยชอบมากๆนะคะใครชอบคำนายอย่าลืมพิมพ์ได้แล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อ